หนึ่งลงซ้าย ซ้าย ซ้าย
แม่นบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวมายกมันกันต่อนะครับ ดินนี่ไม่ต้องถามถึงครับ เมื่อวานฝนจัดหนักเกือบชั่วโมงหนึ่งครับ เหยียบตรงไหนเปียกหมดเลย ก็งานนี้เฉพาะกิจ 14 ไร่ครับ เก่งมากครับ คนงานถึง 5 โมงเช้าครับ เสร็จ สุดเลย แล้วก็ 14 ไร่อันเดียว แปลงยาวด้วย เดี๋ยวพาดูแปลงครับ ดู ก็มันขึ้นครับ มันขึ้น 12 บาท 30 ถ้าไปลงแป้งนะ แต่นี่ยังพลิกป้ายไม่ได้ เนื่องจากมันแล้งนานครับ แล้งน่าจะเดือนกว่า คิตตี้ก็จมแล้วก็ขึ้น อันนี้รอเติมครับ รอเติม รอยัดอีกรอบ ก็สมัยใหม่แล้วครับ สมัยใหม่ ตอนนี้ไม่มีใครแบกกันแล้วครับ แต่ก่อนแบก สมัยก่อนผมแบก หกล้อ 1 KS ผมแบกกับอาสองคนน่ะ แบกขึ้นรถแล้วก็ไต่สะพานนะ ทีละ 12 14 ตัน แบกกันสองคน คนงานก็หายากครับ สมัยเป็นบ่าวเนาะ สมัยนี้เกาะแยงกันยังหอบแดก นาแปลงนี้ผมเกี่ยวกลางคืนเลยเนี่ย อันเดียวเลย 14 ไร่ เกี่ยวอยู่ประมาณกี่ชั่วโมงวะ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเสร็จ ล้ม ข้าวล้ม ล้มทุกรวง ไม่มีข้าวยืนเลย ข้อดีของแปลงยาวแล้วก็ข้อเสียครับ เวลาถอนมันคนงานเหนื่อยครับ แปลงมันยาวเกิน แล้วก็ถ้าไถวนก็เหนื่อยครับ แต่ว่า 14 ไร่คูณ อยู่นี่ขุดแค่ 250 นะครับ ขุด 250 12,500 สี่ นะ 3,000 นะครับ ค่าขุด 3,000 ค่ายกอีกตันละ 100 อันนี้บ่าวอัดรับหน่อๆ ประมาณเกือบๆ 5,000 นะ ไม่รวมบรรทุกนะ บรรทุกต่างหากอีก รับเยอะครับ วันนี้รับเยอะ แต่ก็เหนื่อยครับ แล้วก็ลงทุนครับ ลงทุนเยอะ งวด 62 นะครับ ปีละ 180,000 นะครับ คันนี้ดาวน์ 400,000 นะ ก็เอา L50 ตีเทิร์นเป็นเงินดาวน์นะ 180,000 ไม่มีรายเดือน เบิ่งกันเด้อ <laughs> มันตกไป 1.2 ล้านครับทั้งหมด นี่คือไม่มีโรตารี่นะนี่ อุปกรณ์เสริมมีแค่ผาน 7 กับผานดันแค่นั้นครับ ก็น้ำตาตกกันทั่วหน้าครับ สำหรับราคามันนาปีนี้ มันโทษเขาไม่ได้ครับ เนื่องจากมันแล้ง มันแล้งแล้วมันไม่มีแป้ง มันไม่มีแป้งเลย เปอร์เซ็นต์แป้งนะไม่ถึง 10 บางเจ้าก็ 6 บางเจ้าก็ 8 เขาก็ซื้อตามสภาพ แต่ก็ยังว่าแหละครับ เหมือนเราก็อยากมีรายได้เสริม บางคนบอกทำนา ทำนาได้เยอะกว่า ข้าวโพดอะ ที่ผมไปเกี่ยวนะ ข้าวโพดนาเขาบอกได้เยอะกว่าข้าว ข้าวเหมือนทำเสริม ทำเอาเงินรัฐบาลนะ แต่ข้าวโพดอะ รายได้หลักเขาเลย ตอนสมัยรุ่งๆ ราคาดีๆ 8-9 บาทนะ เขาได้เงินแสนนะครับ 4-5 ไร่เนี่ยเขาได้เงินแสนเลยอะ แต่เฮ็ดนานะ 4-5 ไร่อุ้มหนึ่ง 2 ตันกว่า 9-10 บาท แต่เงิน 20,000 กว่าบาท ยังไม่ได้หักทุกอย่างนะ 20,000 กว่า เคยเกี่ยวแถวบ้านนะครับ 4 ไร่ 5 ไร่นี่ ไม่เกิน 2 ตัน 5 ประมาณนั้น เฉลี่ยก็ไร่ละ 500 โล เก่งๆ นะ ก็ได้กันแค่นั้นเอง ทีมงานนี่หมู่บ้านผมหมดเลยนะครับ เก่งครับ หมู่บ้านทำงานเก่ง แล้วก็ลงงานแต่เช้า เหมือนเขามาช่วยๆ กัน รับจ้างอยู่ก็จริง แต่เหมือนซัพพอร์ตช่วยกัน จะเสร็จแล้วครับ ไม่น่าจะเกิน 4 โมงเย็นนะครับ ดูแล้วเก่ง ดูคนเดินผ้าต่างหาก คนปลดต่างหากครับ แต่ถ้าเกาะตามสลัก ใช้เชือกกระตุกมันได้น้อยครับ มันได้ประมาณสี่ผืน ตัวนี้ก็ต้องมีหกผืน แปดผืนเกาะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับมันนา ให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนครับ